มันไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่มันจะมีเรื่องที่มันจะดึงเราออกไป ยิ่งสมัยนี้เป็นเรื่องอะไร เกมใช่ไหมโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวก็อะไรมีแฟน มันก็เลยเป็นจุดที่จะ ดึงเราออกจากวิถีฟุตบอลเนี่ยเยอะมากๆ ไม่งั้นนักเตะคงติดทีมชาติกันแบบเพียบเลยนะถ้ามันแบบง่ายอ่ะ อยากจะบอกว่า นักฟุตบอลบางคน ถ้าเราเห็นว่าเอ้ยตอนนี้เราเห็นเลยว่าดี แต่ถ้ามีวิถีชีวิตหรือ มีจุดเปลี่ยนหรือมีอะไรที่มันดึงเราออกจาก เส้นทางของฟุตบอลอ่ะ ไอ้ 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 ที่เป็นโค้ชตอนนี้เรียนรุ่นเดียวกัน เทพศิริน แทบทุกวันเลย ผมจะเอาลูกบอลออกไปเตะอัดกำแพงที่สนามบาส แต่พวกมันเพิ่งกลับมาจากเที่ยว RCA เห็นไหมถ้าความคิดหรือ mindset เราไม่เหมือนกัน เราไม่จัดให้มันดี เราไม่เรียบเรียงหรือว่าแบ่งให้มันดีๆ จากนักเตะดีๆติดเที่ยว เด็กลพบุรี อย่างน้อยผมได้ตอบแทนที่ผมเคยได้รับโอกาส มันอยู่ในหัวผมตลอดเลยว่า เมื่อมีโอกาส เดี๋ยวผมต้องกลับมาตอบแทน เป็นเหมือนอะไรที่แบบ เฮ้ยยังไม่ได้ทำอ่ะ แต่ตอนนี้ผมก็ได้โอกาสแล้ว ผมได้โอกาสทำเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่เต็มสุดความสามารถ ก็พยายามจะไปหาความรู้ ไปหาอะไรที่มัน มาพัฒนา ตอนนี้ก็จบB license แล้ว เดี๋ยวก็อีก2 step A license กับ O ก็จะพยายามนะ